อ้าวสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ตอนนี้เวลากลางคืนนะครับ สองทุ่มครึ่ง พี่ตอมไปเก็บหอยแอฟริกันมาจากข้างรั้วนะครับ
น่ะมีอีกตัว
มีไหมครับลูก
มีอีกตัว
African snail
ยังไม่ตาย
แต่ว่าตัวนี้มันตกพื้นดังแปะเลย
ครับ ครับ
อย่าวางแรงนะครับ
ครับ ครับ
ครับนี่ครับ
อ๋อตัวนี้ตายหรือเปล่าครับ
ครับนี่ครับ
ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับ ใช่ไหมครับลูก วางไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ยพ่อครับพ่อว่าตัวไหนจะชนะ
ชนะแบบไหนครับ ลูกจะให้แข่งแบบไหน
เราจะให้แข่งวิ่ง
อ๋อ เขาไม่วิ่งกันหรอกตัวนี้ เขาจะเดินเอา
พ่อว่าตัวไหนจะเดินชนะ
แต่ว่าเพราะว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ช็อกอยู่ ตัวนี้เจ็บ เพราะว่าตกลงมาเจ็บ แต่ตัวนี้เพิ่งจับมา ก็ไม่ค่อยช็อกเท่าไหร่นะตัวนี้
เพราะว่ามันเปื้อนเห็นมันเปื้อนไหมพ่อ
เปื้อนครับ
แต่ว่าตัวนี้ชกแต่ละว่าตัวที่มันใหญ่จะชนะแต่ตัวเล็กจะแพ้
<laughs> ตัวเล็กจะแพ้ ตัวที่มันใหญ่จะชนะ เจอเพิ่มไหมครับลูก
ไม่เจอเพิ่ม
ลาทำไมไม่ใส่รองเท้าหน่อยวะ
เจอสยามเพิ่มครับ
ใส่รองเท้าก่อน อ้าวใส่รองเท้า
หนูเจอสยามเพิ่มครับ
เจอสยามเพิ่มเหรอครับ
ใช่
อ่ะ โอ้แม่เจอจริงด้วย
โอ้เจ๋งครับ อ่ะ
ลูกชอบมากครับ นะ
เสื้อใส่เสื้อแขนก่อน
ครับ พ่อถ่ายเสร็จก่อนครับ
เอาลูกจะไม่สบาย เจออีกไหมครับ
<laughs> เจออีกไหมลูก
ส่องไฟให้ลูกสิ
อ่ะพ่อช่วย แถวๆนี้มันจะมีไหม
รองเท้าไป
ริมรั้วตรงนี้ ไม่ค่อยมีนะ นี่เป็นกระสอบดินนะครับ สอบดินแล้วก็หญ้าสูงนะ ตรงนี้หญ้าสูงมาก ใช่ครับ เราไม่ได้ตัดหญ้านานแล้วครับ เพราะอะไรทำไมพ่อไม่ตัดหญ้าครับลูก <laughs> เพราะว่าหน้าหนาวหญ้ามันไม่ค่อยขึ้นก็เลยไม่ได้ตัดหญ้านะครับ
ตั้มตัวนั้นครับ
นั่นนี่แม่เจอเหรอ
ตัวนั้นครับ
โอ้ สยาม สยามไซส์จิ๋ว เอามือโดนอะไรนะลูก ยุงหรือเปล่า สยามไซส์จิ๋ว <laughs> ได้กี่ตัวแล้ว กี่ตัวล่ะลูก นับให้หน่อย
สองครับ
สยาม2ใช่ไหมครับ แล้วก็แอฟริกัน2นะครับ ยังจะหาเพิ่มไหมครับ แต่มันหนาวนะ ใส่เสื้อก่อนได้ไหม
ลักษณะหอยสองครับ
ลักษณะหอยสองตัวครับ
ลักษณะหอย2ตัวครับ คือยังไงครับ
นี่ไงครับ
อ๋อก็คืออันนี้ก็สองอันนี้ก็สองนะครับ
มีสองลักษณะสองชนิดใช่ไหมลูก
มีสองลักษณะสองชนิดอ๋อครับ เอาพี่ตอมเอาแขนใส่เสื้อหน่อยครับลูก
แม่เหมือนจะเจออีกอันหนึ่ง
เพื่อความไม่หนาวครับอ่ะ ไม่ใช่ครับอีกแค่ข้างหนึ่งครับ ครับนั่นแหละครับ โอเคครับ อ่ะชึบ อีกข้างหนึ่งครับ <laughs> โอ้อยู่บ้านก็หาหอยได้นะครับ น้องตอมหาหอยข้างรั้ว
บ้านพี่ตอมบ้านน้องอะตอมเลี้ยง
ใช่ครับน้องตอมชอบเอาหอยมาใส่กล่องนมตรงนี้ครับกล่องนมไฮคิวนะ แล้วก็เอาผักเอาอะไรมาให้แต่ว่าตอนนี้ ก็เอาหอยน้องหอยออกมาข้างนอกแล้ว นะ
น้องอะตอมชอบเลี้ยงหอยครับ
ใช่ครับแล้วริมรั้วเราก็ มีไซเกาหลีอยู่นะครับรดน้ำชุ่มฉ่ำแล้วก็เอา หอยมาอู้พ่อเจอหนึ่งตัวนะ ให้พ่อจับให้ไหมครับ
หอยอะไรครับ
หอย African snail ครับ
ตายยังครับ
แอฟฟี่ไม่ตายครับไต่อยู่ครับ
ใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ครับสีดำปีนะครับ
ใหญ่เอ้ยใหญ่เลยครับ
โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ เป็น ถือว่าเป็นหอยแอฟริกันวัยรุ่นนะ
โตเต็มวัยยัง
ถือ
โอ้ใหญ่เท่านี้โตเต็มวัยกว่าหอยหอมอีกใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วกินนมหมดหรือยังครับลูก กิจกรรมรอระหว่างกินนมนะครับกินนมไปจับหอยไปตอนนี้ได้แอฟริกันทั้งหมด3ตัวนะครับ
เส้นเดียวเหรอครับ
หอยสยาม
ขอเอาเส้นเดียวตัวนี้มาไต่มือได้ไหมครับ
ได้ครับ ซันเดลไต่มือ <laughs> โอ้แสงสะท้อนตาแหละ น่ารักไหมตัวนี้ ไม่ออกมาเลยไม่เอาตัวออกมาเลย
ออกมา
ออกมายัง ดูสิอ๋อไม่ค่อยออกเฮ้ย ไม่ออกเลยลูก ตัวสองตัวก็ไม่ออกนะ
ออกมาแล้ว
นี่แถวนี้ ลูกดูสิ ไม่ขยับเลย
มันจะออกมาแล้วพ่อ
ไหนครับ ถ้าเกิดมันโดนแสงไฟของพ่อแล้ว ก็อาจจะไม่ออกเฮ้ยมีตาออกมาแล้ว
พ่อครับอย่าส่องไฟสิครับ
อ๋อเดี๋ยวพ่อต้องส่องไฟนะครับ
อย่าส่องไฟสิครับปิดไฟไว้เลย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็ออกมาอยู่ดีนะ ไหนไม่ออกมาแล้ว มีตาออกมา ดื่มนมหมดหรือยังนะครับ ดื่มนมโชว์พ่อเลยครับบูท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  โอ้ หมดหรือยัง <laughs> ยังไม่หมด บูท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 ดื่มนมเก่งมากครับเด็กชาย
มันดูดยากนะพ่อ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นหลอดแบบรักโลกอะครับ ก็จะดูดยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเราดูดเร็วๆมันก็จะ ไม่มีปัญหาเพราะบีบให้แหละกินง่ายแหละ น้องตำงำ เฮ้ยมีเสียง เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงอีกแล้ว จะมีน้ำมูกด้วย เดี๋ยวพ่อปรับให้ อ่ะมุม
หลับหลอดเหรอ
ใช่มุมนี้ได้หมดแน่นอนอ่ะ
ออกมาแล้วเหนื่อย
นะครับ ออกมาแล้วนิดหน่อยเฮ้ยออกมาแล้วจริงด้วย กระดึบกระดึบอ่ะเติมนมก่อนครับ โอเคหมดแล้ว หมดแล้วครับใช่ โย่
เอาไป
อุ้ยร่วงซะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งถังขยะ ไหนลองเดินไปดูฝั่งต้นไม้เราสิ
ฝั่งนี้ครับ
ตรงนั้นน่ะจะมีหอยไหม ต้นไม้
เอ๊ะพวกหอยขยะ
อุ้ย ทำไมมีแสงเหลือง แต่มันมืดๆนะ
อะไรเหมือน
แต่ว่าริมรั้วแถวนี้เพราะว่าไม่มีแล้วแหละ หรืออาจจะมีก็ได้ ต้องส่องดูนะ ไม่มี ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย ไม่มีนะ ทางนู้นก็จะมืดเกิน ไปพี่ตอมงั้นบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยลูก
บ๊ายบาย
ไหนไหนดูบ๊ายบายใกล้ๆสรุปยอดก่อนสรุปยอดเราวันนี้
เอาพวกนี้ไปเลี้ยงในบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าวันนี้เราได้หอยสยาม2ตัวใช่ไหมครับแล้วก็หอยแอฟริกันอีก3ตัวเป็น เท่าไหร่ครับรวมกัน
1 2 3 4 5 5 ตัว
โอเคเราได้5ตัว งั้นเราไปกันดีกว่าบ๊ายบายพี่ตอมบ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบายกล้องแล้วสวัสดีครับด้วยครับ
สวัสดีครับ
โอเค